สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวของลิเวอร์พูลอีกแล้วมาอัปเดตเมื่อคืนนี้ครับโอ้โหยังไม่ชนะนะครับเมื่อคืนนี้บุกไปที่เซลเฮิร์ตพาร์คครับไปเสมอกับคริสตัลพาเลซ0-0ครับทำประตูกันไม่ได้ครับหลังเกมครับเจอร์เก้นคล็อปก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าพอใจนะกับผลงานเสมอในนัดนี้ครับโดยเฉพาะการที่ทีมไม่เสียประตูเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยนะครับ ลิเวอร์พูลครับบุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซออกมาด้วยสกอร์0-0ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้ครับโดยสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 7 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมี 36 แต้มจากการลงเล่น 23 นัดนะครับหลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่า มันยอดเยี่ยมเลยที่ไม่เสียประตูนั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการ1แต้มมันก็ยังโอเคมันเป็นเรื่องปกติในทุกๆเกมที่เราจะมาเล่นที่นี่ความแตกต่างคือพวกเราเนี่ยทำประตูไม่ได้เกมที่ยาวนานดำเนินต่อไปในตอนที่คริสตัลพาเลซบุกขึ้นมาการเล่นของพวกเราดีมากๆไม่มีเรื่องบรรยากาศคนอื่นๆไม่มีความสุขกับวิธีการเล่นของคริสตัลพาเลซ พวกเรามีโอกาสจะแจ้งถึง3ครั้งหนึ่งในนั้นควรจะเข้าประตูไปแล้วพวกเขายิงชนคานแต่ก็ไม่ได้ยิงตรงกรอบเลยพวกเราเสียบอลในจังหวะที่ไม่ดีพวกเราต้องหยุดสิ่งนั้นวันนี้ตอบสนองได้ดีขึ้นความผิดพลาดเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดนะคุณก็แค่ตอบสนองในทิศทางที่ถูกต้องและพวกเราก็ทำแบบนั้น จะบอกว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยรัดกุมมากๆเลยนี่เป็นเกมแล้วก็สถานการณ์ที่คุณเนี่ยไม่ได้มาทำ5ประตูโดยเฉพาะเมื่อคุณเนี่ยไม่ได้ประตูแรกเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เจเก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ออกมาครับบอกว่าพอใจกับเกมเมื่อคืนนี้แล้วก็พอใจที่ทีมเนี่ยไม่เสียประตูด้วยนะครับพอใจกับผลเสมอ โอ้โหตอนนี้ยังไม่กระเตื้องนะครับตั้งแต่เจอเรอัลมาดริดมา ก็ต้องตามดูครับว่าต่อไปจะเป็นยังไงสำหรับฟอร์มของลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวมีข่าวอีกข่าวของนาบีเกต้าไปตามกันหน่อยครับเจอแฟนบอลจ้วกอีกแล้วนะก่อนที่จะไปรับฟังข่าวของนาบีเกต้าก็ขอให้ฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งนะครับ
ในฐานะที่ผมเป็นนักศึกษานะครับอยากจะบอกว่าเครื่องดื่มตราม้าแดงที่ผมดื่มเข้าไปผมรู้สึกว่าดื่มแล้วร่างกายมันกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าดื่มแล้วคลายความเครียดนะครับเวลาที่อ่านหนังสืออ่านข่าวกีฬาฟุตบอลแล้วรู้สึกว่าอ่านได้ไหลลื่นกว่าเดิมมากขึ้นเลยครับผมถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่โอเคแล้วก็รสชาติตอบโจทย์ด้วยนะยิ่งไปกว่านั้นครับเครื่องดื่มตราม้าแดงอุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากสมุนไพรอย่างกัวราน่าครับที่ไม่ว่าจะบำรุงสุขภาพบำรุงสมองแถมยังมีวิตามิน B3 B6 แล้วก็ B12 พร้อมกับคุณประโยชน์อื่นๆอีกมากมายครับเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยและก็ทุกอาชีพด้วยนะครับ
ดื่มม้าแดงเติมแรงสู้ อ้อหอยังไม่พ้นจากลิเวอร์พูลก็มาตามข่าวของนาบีเกต้ากันหน่อยเมื่อคืนนี้เขาลงเล่นครับแต่ว่าเจอแฟนบอลครับเจอเหล่าเดอะคอปบอลโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โหไม่พอใจผลงานครับเจอรุมขยี้เลยครับบอกว่านาบีเกต้าเนี่ยฟอร์มห่วยนะครับในเกมเมื่อคืนนี้ครับมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เราต้องบอกว่านาบีเกต้าครับเมื่อคืนนี้โชว์ฟอร์มที่ย่ำแย่นะครับแล้วก็โดนใบเหลืองนาทีที่ 23 แต่เขาเองก็ยังดันเข้าบอลชงชางสุ่มเสี่ยงต่อการโดนใบเหลืองที่ 2 อีกนะครับท้ายที่สุดครับเจอร์เก้นคล็อปก็ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเขาออกในช่วงพักครึ่งครับแล้วก็ให้โอกาสฮาวิเอเลียตลงไปแทนนะแต่ว่าเองก็ตามครับฟอร์มที่มันน่าผิดหวังจากมิดฟิลด์อย่างเขาเองเนี่ยทำเอาแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่แฮปปี้ครับแล้วก็ระบายผ่านโซเชียลมีเดียอย่างดุเดือดเลยมาดูกันหน่อยครับว่าแฟนบอลในโลกโซเชียลมีเดียว่ายังไงกันบ้างนะครับคนแรกก็บอกประมาณว่า นาบีเกต้ากับหนึ่งในผลงานพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ย่ำแย่ที่สุดในค่ำคืนนี้อีกคนก็บอกว่า ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่การมอบเบอร์ 8 ให้กับนาบีเกต้าอาจจะเป็นการตัดสินใจที่เลวร้ายที่สุดของสโมสรแห่งนี้เลยก็ว่าได้ คนต่อไปก็บอกว่า นาบีเกต้าเป็นนักฟุตบอลที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมา คนที่ 4 ก็บอกประมาณอีกว่า
นาบีเกต้าหนึ่งในการซื้อที่แย่ที่สุดในยุคของเจอร์เก้นคล็อปด้วยค่าตัวแบบนั้นเมื่อไหร่จะถึงช่วงซัมเมอร์นี้เร็วๆเขาจะได้ย้ายออกไปสักที
อันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลได้ รีทวิตนะครับหรือว่าได้ทวิตเตอร์ใส่นาบีเกต้าในโลกโซเชียลมีเดียนะครับโอ้โหเมื่อคืนถือว่าโดนวิจารณ์ยับเลยยังมีอีกหลายคนอยู่นะครับ เราต้องบอกครับว่านาบีเกต้าเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมา 5 ปีแล้วนะครับลงสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปทั้งหมด 83 นัดแต่ในฤดูกาลนี้ครับลงไปแค่ 7 เกมเท่านั้นเองนะโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะเพราะว่าเป็นการวิจารณ์นักเตะนะครับ เมื่อคืนฟอร์มเป็นไงก็มาบอกเล่า 90 กันได้นะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้จัดไปว่า รุ่น